ยอดรายได้ 1 ปีของ MhorRitz Channel นั้นได้มูลค่าเท่ากับ ก็มาเรียนอาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่คืออาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่คืออาจารย์ใหญ่ ก็คือจะมา training เรื่องการฉีดฟิลเลอร์แล้วก็ต้องมาดูเรื่องแบบเอ้ย ขออนุญาตศึกษานะครับอะไรประมาณนี้หลังจากเรียนเสร็จอะไรก็จะไปทำบุญเพราะว่าก่อนหน้านี้แบบโดนมาแล้ว เอาออกไม่เป็น ปิดช่อง RSV นะครับเป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดการติดเชื้อของระบบทางเดินหายใจนะครับ
สวัสดีค่ะ อาการมันเป็นยังไงคะคุณหมอ
อันนี้เหนื่อยตั้งแต่เช้าตรงนี้แบบทำงานเยอะหลายอย่างหิวด้วยเนี่ยหาอะไรกินก่อนได้ไหมถ่ายเลยเหรอ
ถ่ายเลยค่ะ มาถึงต้องถ่ายเลย
นี่ไวเลสก็แบบ ยังไม่ติดดูดิ ดูความใจร้ายของทีมงานเรื่องของหมอนะครับทุกคน คุณเขาใช้งานหนักมากเรียนอาจารย์ใหญ่9 โมงเช้าจนถึงตอนนี้4 โมงเย็นกินข้าวไปมื้อเดียวเขาก็จะให้ทำงานต่อเลยดู
ทำงานต่อเลยค่ะคอนเทนต์รออยู่ เรียนอาจารย์ใหญ่เหรอคะ เป็นไงเล่าหน่อยเล่าหน่อย
ใช่ ไปเล่าบนรถได้ไหมหิวข้าวหาอะไรกินก่อนได้เปล่าก็มาเรียนอาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่คืออาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่คืออาจารย์ใหญ่รู้แค่นี้พอแล้วไปหาอะไรกินเอาอะไรแบบใหญ่ๆกระแทกปากสักครั้งหนึ่งได้ไหมขอแบบจัดชุดใหญ่ๆมาได้ไหมตอนนี้คือแบบหิวไม่ไหวแล้วน่ะ
ได้แต่ก่อนไปจัดชุดใหญ่ เกริ่นหน่อยว่าวันนี้
เกินอีกแล้ว
เกินคอนเทนต์ไงคอนเทนต์เราวันนี้
โอ้ฉันรู้สึกฉันเหนื่อยมากแต่ฉันก็ต้องทำต่อไปเรียกน้ำย่อยเหรอ โอเคอะวันนี้นะครับทุกคนเราจะมาทำคอนเทนต์ที่ว่าเปิดรายได้ช่องหมอริทนะครับว่าตลอดตั้งแต่ที่เปิดมาเนี่ยรายได้ได้ไปเท่าไหร่
เสียงเมื่อกี้เหมือนช่องส่องผีนะ
เอาเหรอคอนเทนต์วันนี้คือแบบนี้แต่ตอนนี้เนี่ยขอไปหาอะไรกินก่อนเพราะว่าไม่ไหวแล้วหิวเว้ยขอใหญ่ๆขอหนักๆไป ไปได้ยัง
ยัง
อีกเหรอ
เดี๋ยวรายการมันไม่มีหัวยังไงครูใหญ่เล่าหน่อย
อาจารย์ใหญ่ไม่ใช่ครูใหญ่เวลาหมอเขาเรียกกันก็คือมา cadaver workshop cadaver ก็คือเหมือนเป็นก็คือร่างอาจารย์ใหญ่นั่นแหละวันนี้เรียนเรื่องฟิลเลอร์กันก็คือจะมา training เรื่องการฉีดฟิลเลอร์แล้วก็ต้องมาดูเรื่องแบบเอ้ย ทำไมไฟขึ้นทำไมไฟติดอ่ะ ทำไมไฟติดอ่ะ
ไม่ได้คาดเข็มขัด
อ๋อตายละ
จังหวะได้
เออ
พูดถึงเรื่องนี้
ไม่นึกว่าอาจารย์ตามมาก่อนที่จะเรียนอ่ะทุกคนอ่ะต้องห้ามเล่นแล้วก็ต้องตั้งจิตแล้วก็บอกอาจารย์ว่าขออนุญาตศึกษานะครับอะไรประมาณนี้หลังจากเรียนเสร็จอะไรก็จะไปทำบุญเพราะว่าก่อนหน้านี้แบบโดนมาแล้ว จริงอันนี้เรื่องจริงอันนี้ไม่ตลกเราไม่ได้เล่นนะแต่ว่าแบบเราแบบเหมือนขอท่านไม่ดีอะไรเงี้ยท่านก็แบบตามอะไรเงี้ย ตอนนั้นคือเราแบบเราก็บอกท่านว่าเราเรียนเสร็จจะไปทำบุญให้นะแต่เราไม่ไปสักทีเพราะว่างไม่ว่างสักทีติดงานไม่ไปสักทีท่านก็เลยมาหาเองไงจ๊ะ
ในฝันหรือว่าจริงๆเลยพี่
เป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปธรรม เราก็เลยรีบไปทำบุญให้ท่านร่างทุกร่างนะที่บริจาคมาเป็นอาจารย์ใหญ่นะต้องบอกว่าได้บุญมากเลยนะคือได้บุญแบบได้บุญสูงมากจริงๆเพราะว่า เราได้ใช้เรียน จากร่างอาจารย์ใหญ่ทุกส่วนเลยนะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ หัวตัวแขนขาเราได้ใช้หมดเลยดูเส้นเลือดดูเส้นประสาทดูชั้นต่างๆของใบหน้าถ้าเกิดเป็นหมอกระดูกก็ต้องมาดูกระดูกดูการแบบข้อต่ออะไรเงี้ยนึกออกไหมแบบมันได้ใช้ทุกอย่างทุกส่วนจริงๆพอหมอได้เป็นคนศึกษาได้เรียนพวกนี้ความรู้เขาก็จะแน่นขึ้นแล้วเขาก็ได้ใช้ไปรักษาคนอื่นต่อซึ่งพอรักษาคนอื่นต่อแล้วมันแบบไม่เกิดผลเสียไม่เกิดข้อเสียนั่นก็คือบุญในการแบบช่วยเหลือคนอื่นต่อแล้วอะไรเงี้ยไปกินข้าว จบยัง
คอนเทนต์วันนี้ได้แล้วพอแล้ว
นะไปกินไปหาอะไรกินนะขอนะขออะไรแบบใหญ่ๆขออะไรแบบจุกๆขออะไรแบบเน้นๆขอแบบเอาให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยไปออกรถ
เลิก วันนี้ได้เป็นคนนั่งว่ะปกติไม่เป็นคนขับ
ใช่ ยังไม่ไปอีกไปเร็วๆหิวแล้ว
กินอะไรดีคะวันนี้
อะไรดีหรอกินแบบง่ายๆเร็วๆ pizza pizza เบอร์เกอร์อะไรเงี้ยได้ไหมเลือกอ่ะเลือกหน่อยเร็วสักอย่างหนึ่งไหม
เจ้าภาพอยากกินอะไร
pizza ก็ได้อ่ะ pizza เบอร์เกอร์ดีกว่า
A few minutes later.
pizza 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 ไป pizza pizza นี่ไง The Pizza Company เนี่ยอยู่เนี่ยก็เข้าไปเลยอันนี้แหละ
ขอท้าให้ลองน็อกหมัดเด็ดความอร่อยด้วยสุดยอด double cheese เบอร์เกอร์บนขอบ pizza ค่ะคุณลูกค้า
หอมเบอร์เกอร์หมูลมควันอร่อยแบบ double ก็คือเป็น pizza ขอเป็นเบอร์เกอร์
ใช่ค่ะ
ที่เราทะเลาะกันไงว่าเอาไงกิน pizza หรือกินเบอร์เกอร์ก็คืออยู่ในนี้อันเดียวเลย
น็อกความอร่อยด้วยหน้านิยมของทางร้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น super deluxe Hawaiian หรือว่า seafood cocktail ตัวนี้ลูกค้าเลือกได้หมดเลยค่ะ
อ๋อเอาทุกหน้าที่แนะนำ
ใหญ่จุกๆเลยนะ
เอาจุกนะน้องไหวเหรอ
ได้ค่ะ 15 นาทีนะคะ pizza
แต่หิวมากเลยนะเร่งให้หน่อยนะ
ก็ไม่ค่อยจะหิวเท่าไหร่
หิวระหว่างรอ pizza นะอย่างที่บอกไปนะตอนต้นคลิปคิดว่า1ปี3เดือนช่อง YouTube ของหมอริทได้มาเท่าไหร่ลองคอมเมนต์ทายกันมาตอนนี้เลยเฉลยท้ายคลิปถ้าทายถูกคุณเก่งถ้าทายไม่ถูกคุณไม่เก่ง
pizza ของชีสเบอร์เกอร์นะคะ หน้าหมูรวมเห็ดค่ะไม่โทษภาษาซอสค่ะ
ครับ
ยกที่หนึ่งน็อกหมัดเด็ดความอร่อย เริ่มค่ะ
เริ่มครับนอกทุกความอร่อยครับ ครบแล้วนะทีนี้ก็คือถึงเวลากินนะจริงๆก็คือแหว่งไปแล้วจ้าระหว่างที่ถ่ายก็คือ แอบกินไปแล้วเนาะเพราะว่าอดใจไม่ไหวแล้วจุกมากใหญ่มากเป็น pizza ขอบมันเป็นเบอร์เกอร์ double cheese burger หมูลมควันโอ้ ไอ้ยะไอ้ยะชีสโคตรยืด ได้กินแบบจุกๆอิ่มแล้วก็รวดเร็ว อันนี้ดีมากเลยอะ tomato mustard อะชอบมากเลยอะขอซอสกลับบ้านได้ไหม <laughs> จะบอกเขานะว่าชื่อหมอริท นี่เด้อ นี่เด้อ จุกจุก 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 อิ่มหนึ่งคนทานได้เพียงเท่านี้ใครที่แบบอยากมาทาน pizza ขอบ double cheese burger แบบนี้เนี่ยไม่ต้องลังเลไม่ต้องคิดมากคิดว่าเอ๊ะวันนี้จะ pizza ดีหรือจะเบอร์เกอร์ดีมันอยู่ในถาดเดียวกันแล้ววันนี้ที่ The Pizza Company มาเลยมาสั่งมากินจนกว่าของจะหมด399เท่านั้นมากินแล้วเด็ดเหลือเต็มไปหมดเลย <laughs> แบ่งไว้ให้ มาสู่ช่วงหมอริทมีสาระนะครับสำหรับสาระในวันนี้เนาะแล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องของ RSV นะครับเป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดการติดเชื้อของระบบทางเดินหายใจนะครับซึ่งมีข่าวมาว่ามีเด็กทารกเสียชีวิตจากตัว RSV นี้จำนวนมากล่าสุดเนี่ยแม้กระทั่งคนสูงอายุก็เสียชีวิตจากตัว RSV นี้ได้นะครับมันเกิดการติดเชื้อทางเดินหายใจแล้วอาการมีอะไรบ้างนะครับถ้าเกิดเป็นการติดเชื้อที่ไม่รุนแรงนะครับก็คือจะติดเชื้อที่บริเวณทางเดินหายใจส่วนบนนะครับอาการก็จะอย่างเช่นอาจจะมีไข้ต่ำๆได้นะครับไอมีเสมหะคัดจมูกน้ำมูกไหลแค่นี้แต่ถ้าเกิดเชื้อมันลุกลามเข้าไปนะครับไปสู่ทางเดินหายใจส่วนล่างนะครับอันนี้อาการจะหนักขึ้นอาการมีอะไรได้บ้างก็อย่างเช่นไข้สูงหายใจหอบเหนื่อยหรือแม้กระทั่งปอดอักเสบนะครับระบบหายใจล้มเหลวได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้แหละทำให้เกิดการเสียชีวิตได้นะครับคนที่ต้องระวังพิเศษคือเด็กเล็กนะครับอายุน้อยกว่า2ปีต้องระวังเลยเด็กทารกคลอดก่อนกำหนดนะครับต้องระวังให้ดีนะครับเนาะหรือผู้สูงอายุนะครับที่มีภูมิคุ้มกันที่ไม่แข็งแรงนะครับหรือใครที่มีโรคประจำตัวต่างๆโรคปอดอยู่เดิมนะครับสำหรับการป้องกันไม่ยากเพราะว่าพวกเราทุกคนผ่านยุคของไวรัสโคโรนามาแล้วเพราะฉะนั้นการป้องกันเหมือนกันเพราะว่าเป็นไวรัสเหมือนกันนะครับเราดูแลสุขภาพให้แข็งแรงทุกวันนะครับทานอาหารสุกสะอาดมีประโยชน์นะครับการใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยน้ำสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์นะครับรวมถึงการใช้ช้อนกลางและการใช้ของที่เป็นส่วนตัวนะครับเนาะไม่ไปใช้ของปะปนจากคนอื่นถ้าเกิดรู้ว่าเรามีอาการป่วยนะครับ นั่นแหละนั่นคือวิธีป้องกันทำชีวิตตามปกติเหมือนในยุคโคโรนาของเราเลยเราอ่ะจะมาเปิดรายได้ช่อง YouTube หมอริทนะครับที่ทำมาประมาณ1ปี3เดือนนะณปัจจุบันนะมียอด Subscriber 424,000 4,422 คน แล้วเราจะมาให้ดูว่ารายได้ของเราอ่ะมีเท่าไหร่ คือเรื่องราวมันเป็นอย่างเงี้ย ตอนนี้คือหลายๆคนเนี่ยหันมาสนใจ YouTube กัน ดาราอะไรเงี้ยก็มาทำ YouTube กันเต็มไปหมดเลยนะครับ คนทั่วไปเน็ตไอดอลเกิดใหม่แบบเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยทำไปแล้วแบบไม่รู้ว่ารายได้มันจะได้เท่าไหร่ YouTube เขาจะจ่ายเรามาเท่าไหร่อะไรยังไงริทจะเอาของริทเป็นตัวประมาณการให้ดูกัน จะได้รู้เป็น guideline ว่ามันน่าจะได้ประมาณนี้ ในหมอริท Channel เนี่ยมีคลิปที่วิวสูงสุดก็คือ EP 8 กินส้มตำผู้ดีระดับมิชลินสตาร์ได้ไปทั้งหมด 1,117,942 วิว ให้ดูก่อนว่าคลิปล้านวิวเนี่ยจะได้กี่บาทริทก็ไม่เคยดูเลยนะว่า ตั้งแต่ทำมาช่องริทได้เงินเท่าไหร่ไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่าไม่เคยเอาเงินออกสรรพากรไม่ต้องทักนะจ๊ะไม่เคยเอาเงินออกมาจาก YouTube เลยจ้ะตอนนี้เงินยังอยู่ในนี้จ้ะเรื่องจริงลุ้นไปพร้อมกันรู้พร้อมกันเดี๋ยวนะ
ครั้งแรกนะจ๊ะ
ไปดูครั้งแรกเอาคลิปนี้ก่อนนะ EP 8 นะ1,100,000 วิวเนี่ยนะ
ทำไมทำหน้านิ่งอย่างนั้นน่ะ มันเยอะจนตะลึงเหรอคะ
อาการมันเป็นไงฮะ
มันเป็นดอลลาร์ <laughs> มันได้ทั้งหมด 1,189.98 ดอลลาร์ ก็คือ 1190 อะ 36,181 บาท นี่คือล้านวิว มันก็ไม่น้อยนะ มันก็เยอะอยู่นะ ถ้านี่คือคลิป 1 ล้านวิวนะ ได้เงินไปทั้งหมด 36,000 บาทต่อคลิป ช่องริทอะไม่ใช่ช่องธรรมดา ช่องหมอริทเขามีคลิปล้านวิวเยอะมาก เปิดก่อนกี่คลิปนับแป๊บหนึ่ง 1 2 3 4 4 คลิป <laughs> มีล้านวิว 4 คลิปที่เหลือคือเฉียดล้านได้อยู่ได้อยู่ ก็มาลุ้นกันว่าจะได้เงินเท่าไหร่ เราจะเปิดในนี้เลยไหม เสียงดังก็ไม่ได้อะดิ เพื่อแบบมันเงินเยอะมากจนแบบต้องแบบโวยวายต้องแบบโอ้โหอาหา หรือถ้าเงินน้อยมากจนแบบต้องเศร้าเสียใจ ไปเปิดข้างนอกดีกว่า จะได้แบบเสียงดังได้ อันนี้เสียงดังได้แล้วนะ เอาจริงนะ
ย้ายโล
ย้ายโลเพราะว่าเมื่อกี้อยู่ข้างในห้างแบบไม่เป็นตัวของตัวเองเลย เปิดแล้วนะ ยอดรายได้ 1 ปีของหมอริท Channel นั้นได้มูลค่าเท่ากับถึง ขอบคุณมอเตอร์ไซค์มาก เท่ากับ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีแววดีมีแววดี
ให้ใกล้เกิน เพิ่งเปิดดูครั้งแรก อันนี้คือบอกเลยนะว่าเพิ่งเปิดดูครั้งแรกไม่โกหก
แล้วคำนวณเสร็จนะ จะขยันถ่ายขึ้นกว่าเดิม
คำนวณจริง 1 ปีได้ไป 316,029 บาท โห ที่ทำ YouTube มาเนี่ยเพิ่งรู้ว่าตัวเองได้เงิน 300,000 กว่าเนี่ยอยู่ในมือถือเนี่ย ซึ่งเอาออกไม่เป็น ตลอด 1 ปีของ channel หมอริทได้แค่นี้ <laughs> ไม่ใช่แต่คุณเป็นเงินเดือนได้นะเดี๋ยวคุณเป็นเงินเดือนแป๊บนึง โอ้ เงินเดือนเดือนละ 26,000 ต้องบอกก่อนว่า channel หมอริทเนี่ยริทไม่ได้ทำเป็นงานแบบงานประจำของริทยังทำงานอื่นงานวงการบันเทิงเอ่ยงานหมอเอ่ยก็ยังทำอยู่เป็น hobby เป็นกิจกรรมเสริมทำเอาขำๆสนุกๆเฮ้ยแล้วพอเรามาเปิดรายได้เนี่ยมันได้เดือนละ 26,000 ต่อเดือนนะซึ่งมันก็ถือว่าแบบก็โอเคนะมันก็เหมือนเป็นแบบขนมกรุบกริบให้เรา ได้ไปเที่ยวด้วยได้ไปเจอของใหม่ๆได้เปิดประสบการณ์ชีวิตตัวเองรวมถึงได้รายได้เข้ามาด้วยไม่รวมรายได้จากสปอนเซอร์นะจ๊ะ <laughs> อันนี้คือเฉพาะจาก YouTube ซึ่งช่องของเราก็จะอยู่ต่อไปแหละเนาะยังไม่ปิดยังอยู่ก่อนถึงแม้ตอนนี้จะมีคลิปน้อยแต่มีคลิปนะ <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยว่างใครอยากดูคลิปรอหน่อยสรุปรายได้คือเท่านี้ 300,000 กว่าต่อปีแบฮักเอยเก๋ไก่เอยบี้เดอะสกาเอยดูไว้ช่องหมอริท 400,000 กว่า sub ไม่เงิน 300,000 กว่าบาทต่อปี
เขารวยกันไม่รู้จะรวยยังไงนะ
เขา ได้เป็น10 ล้าน
เขามีแลมโบกัน
แต่ละคลิปเขาก็ล้านวิวทั้งนั้นเลยเนาะของเราทั้งช่องล้านวิวอยู่4คลิป นี่ก็ดีใจแค่ไหนแล้วแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบอยากเป็น Youtuber อะไรอย่างเงี้ยเนาะเปิด channel ใช่ไหมปล่อยคลิปลงไปปุ๊บเนี่ยจะได้รายได้เลยไม่ใช่นะมันมีข้อกำหนดเนี่ยก็คือต้องมีผู้ติดตามตั้งแต่ไม่ต่ำกว่า 1,000 คนเนาะแล้วก็ใน 12 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ 1 ปีเนี่ยช่องเราต้องมีจำนวนชั่วโมงเนี่ยที่คนดูรวมกันต้อง 4,000 ชั่วโมงรายได้จะมาจากเงินค่าโฆษณาที่แสดงอัตโนมัติในวิดีโอของเราและจำนวนยอดวิวของวิดีโอยิ่งวิวเยอะพอวิวเยอะแล้วโฆษณาคั่นเยอะๆๆอันนั้นน่ะยิ่งได้รายได้เยอะซึ่งถ้าเกิดถามช่องหมอริทไม่ต้องเสียอารมณ์นะเวลาที่ดูไปแล้วแบบมีโฆษณาคั่นนั่นแหละรายได้เราเธอก็ช่วยดูโฆษณาเราหน่อยจะได้มีเงินเข้ามาทำคลิปต่อไปให้อีกด้วยตากล้องเนี่ยทีมงานครีเอทีฟใดๆเนี่ยมีค่าตัวหมดตัวเนี่ยไม่มีอยู่คนเดียวเพราะว่าได้จาก YouTube ได้จาก YouTube ปิดช่อง ไม่ใช่ปิดช่อง ปิดคลิปก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับหมอริท Channel นะครับแล้วก็เรื่องของหมอนี่นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพราะนี่คือกำลังใจที่ดีของพวกเรานะคุณกด Subscribe มาเวลามีคลิปใหม่ๆมามันจะได้ไปเด้งที่หน้าจอคุณคุณจะได้แบบกดดูเราแล้วก็เป็นรายได้ให้เราในการทำคลิปต่อๆไปมาอีกนะก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายลาไปก่อนสวัสดีครับ